ขึ้นซ้ายมาเองมองข้างหน้ายังไม่เปิดครับแล้วกระชากมาตอบดีดเข้ามาลูกนี้ยังไงถึงไหมโอ้โหพยายามจะพิงแล้วพลิกยิงกันแล้วบอลมาเข้าทางลูกนี้ยิงออกไปเองครับสิงห์เหนือมองข้างหน้าไม่มีก็คืนหลังแล้วเปิดออกซ้ายไปครับจังหวะเดียวแล้วเพื่อนเติมมาแล้วจับบอลมองข้างหน้ายังไงครับ
ไม่มีใคร ยังไหมอ้าวไม่สุด
สายเติมไม่สุดครับแต่ว่าจังหวะนี้ให้มาได้ครับแล้วตัดใจเปิดเข้ามาข้างในแล้วบอลทะลักมาถึงเข้าซ้ายปาดขวาและยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
ยัง เรียบร้อยอ่ะ
สิงห์เหนือออกนำไปก่อนครับ 1-0 ครับจากหมายเลข
เอาละครับประตูที่หนึ่งของสิงห์เหนือเชียงใหม่นะครับ
10ครับโอ้ดีว่ามองไว้ก่อนแต่ว่าจังหวะให้เพื่อนจับไม่ได้เตะทิ้งไว้ก่อนเลยครับวาชิแล้ววิ่งตามจังหวะนี้ผู้ตัดสินยังไม่ยกธงครับอุ้ยเหมือนจะไม่ล้ำด้วยครับเอาแล้วครับจากบุกกลายเป็นโดนเกมรับและยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้จากเกมบุกครับกลายเป็นเกมรับแล้วเสียประตูเลยครับโอ้โห
มาเลยครับประตูที่หนึ่งของวชิราลัยยูไนเต็ด
1-1ครับแต่ยังโชคดีก็โหม่งมาเข้าทางครับเอาครับวาชิตรงนี้ฝั่งซ้ายเติมขึ้นมาแล้วหมายเลข5ที่บทบาทดูจะน้อยเหลือเกินเปิดเข้ามาข้างในแล้วลูกนี้บอลโอ้โหกลายว่ายังได้อยู่หรือเปล่ายังเข้าทางครับเอาแล้วครับหมายเลข2พลิกกลับมาเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ยังเซฟไว้ได้แล้วตามไปเล่นได้ไหมครับหมายเลข4ล้มลงไปทั้งคู่ผู้ตัดสินไม่มีอะไรครับลุกไปเล่นต่อครับ ปาดกลับมาตรงกลางเอาแล้วครับมีเวลามีโอกาสได้ตั้งป้อมตรงนี้จริงแล้วโอ้โหต้องออกแรงครับ โอ้น่าจะติดเซฟครับแบบนี้แม่ ถือว่ามีเวลามีโอกาสและยิงได้ดีนะครับลูกนี้ เปิดมาที่เสาแรกได้โขกจะหลับลูกนี้แล้วโอ้โห
โอ้เรียบร้อย
เอาเข่าชนเข้าไปเลยครับหมายเลข4แล้ว โอ้2-1ครับวชิราลัยยูไนเต็ดครับ จังหวะนี้กัปตันทีมของสิงห์เหนือเปิดข้ามฟากมาแล้วบอล อย่างพักได้แล้วมีเพื่อนตามมาเล่นครับดีดมาต่อแล้วยังไงแต่ลอดขามาหนึ่งทีก็หมายเลข9แต่หลบมาหนึ่งทีมีโอกาสหนึ่งผู้รักษาประตูเรียบร้อยครับ2-2ครับสิงห์เหนือ โอ้เห็นเงียบๆก็ฟาดเรียบนะครับ
สำหรับคู่ต่อไปนะครับคู่ที่3นะครับรุ่นประชาชนชายนะครับ เทศบาลสันโป่งนะครับพบกับวชิราลัยยูไนเต็ดนะครับขอให้นักกีฬาทั้งสองทีม
ทุ่มสั้นๆมาแล้วโอ้ได้บอลด้วยล็อกมาหนึ่งแต่ว่าจังหวะลื่นโอ้โหไปแย่งกันเคลียร์
เตรียมตัวด้วยนะครับ
แล้วบอลมาเข้าทางหมายเลข15แล้วเข้าทางปืนยิงลูกนี้โอ้จะแหลมแล้วบอล
เสาสอง
โอ้เป่าจบเกมครับเสมอที่
และผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
2-2 ต้องไปว่ากันที่ดวลลูกโทษอีกแล้วครับสำหรับคู่ที่2ครับ เอาละครับเป็นหมายเลข9นะครับของทางด้านวชิราลัยที่เพิ่งลงมาครับรับหน้าที่สังหารจุดโทษครับเสียงนกหวีดมาแล้ว มองมองแล้วเดินมายิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับเป็น1-0ครับ คุณไม่เคยดูโฆษณาครับ เอาครับ จุดโทษคนแรกของทางด้านสิงห์เหนือครับกัปตันทีม วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเป็น1-1ครับตีเสมอได้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับหมายเลข6ของวชิราลัยยูไนเต็ดครับรับหน้าที่ยิงจุดโทษเป็นคนที่2ครับเสียงสัญญาณนกหวีดมาแล้ว ต้องดูครับว่ายังไงครับเดินมายิงลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหสวมปลอกแขนกัปตันเท่านั้นเลยครับ โอ้สวมปลอกแขนและสวมปลอกแขนแล้วทรงพลังนะครับ หมายเลข10ครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเกือบเซฟได้เหมือนกันครับแต่ว่าไปไม่ถึงครับ บอลมันเรียดแรงนะครับก็เลยลอดมือไปครับ เอาละครับวิ่งมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหคนละทางกันเลยครับ ก็ยิงเรียกความมั่นใจมาได้ครับ ความกดดันของผู้รักษาประตูวาชีครับตรงนี้จะจัดการได้หรือเปล่าครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไปคนละทางเลยครับ โอ้แบบนี้ความมั่นใจนี่น่าจะเริ่มหายไปทีละนิดทีละนิดแล้วครับ ก็ยังไงลูกนี้ครับคนที่4ของสิงห์เหนือเนี่ยวชิราลัยต้องเซฟให้ได้ครับเพื่อความปลอดภัยแต่ตรงนี้ครับ มาดูที่วชิยิงก่อนครับตรงนี้วิ่งมายิงลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับ มาพุ่งดีครับแต่ว่าปัดไม่โดนครับ ถ้าลูกนี้เซฟไม่ได้นี่ความลำบากจะ เต็มๆเลยนะครับ หมายเลข8ครับผู้ที่ทำดีมาทั้งเกมของสิงห์เหนือและยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
ไม่มีปัญหาครับ
เอาละครับลูกนี้ต้องเข้าเท่านั้นครับหมายเลข2ของวชิราลัยยูไนเต็ด จ้องจ้องมองมองแล้ววิ่งมายิงลูกนี้โอ้เข้าครับยังได้ต่อลมหายใจไปอีกนิดนึงครับ เอาครับลูกนี้ต้องเข้าเท่านั้นนะครับหมายเลข7ของ สิงห์เหนือครับ แล้วก็ต้องเซฟให้ได้สำหรับผู้รักษาประตูของวชิราลัยครับ เสียงนกหวีดมาแล้วจังหวะนี้วิ่งมายิงแล้วเรียบร้อยครับ เป็นทางด้านของสิงห์เหนือเชียงใหม่ครับได้เข้ารอบไปชิงกับทางด้านเชียงใหม่ FC ในวันพรุ่งนี้ครับผม
เอา ละครับและบทสรุป ของรุ่นอายุไม่เกิน 17ปีนะครับรอบชิงชนะเลิศเป็นทางด้านของ สโมสรฟุตบอลเชียงใหม่